เฮ้ยเกลียดธนูกูเกลียดธนู โอ้โหโหแล้วกระหน่ำยิงไม่ยั้งเลย ไม่ต้องสาดมากก็ได้สงกรานต์เลยมาแล้ว โอเคครับผู้ชมที่เกมเราจะมาเล่นเกม DYNASTY WARRIORS 8 ในเนื้อเรื่องของใครดี คือริโป้มันไม่มีเนื้อเรื่องเสริมนะครับ มันมีแต่พวกไอเนี่ย เป็นตัวละครที่ไม่มีสังกัดนะครับ อย่างอะไรนะเตียวก๊ก อะไรนะเตียวเซียนนะต่างโต๊ะอย่างเงี้ย เล่นไหมจะเล่นดีไหมหรือว่าเราจะไปเล่นอันนี้ไปเลยอันสุดท้ายแล้วจะได้ไปเล่นเกมอื่นกันได้แล้ว <laughs> มันค่อนข้างนานพอสมควรแล้วเกมเนี้ย2 ปีแล้วมั้ง น่าจะ มันลงทีละ part อันเนี้ยมันก็ต้องใช้เวลานานสักพักหนึ่งนะครับยังไงก็คอมเมนต์บอกแล้วกันผมจะเล่นอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้ผมไปลองดูมาแล้วเนี่ยมันไม่มี cutscene อ่ะ มันไม่มี cutscene อ่ะ มันเป็นเสริมแบบเสริมจริงๆอะไรนะ โอเคงั้นจะเล่นของ ราชวงศ์จิ้นแล้วกันนะครับ โอเคมา เอาระดับ normal พอแล้วกัน
วุนก๊กเอาชนะจกก๊กที่ที่ราบอูจาง และเข้าใกล้การรวมแผ่นดินไปอีกก้าว แต่ว่าหลังจากนั้น กงซุนหยวนแห่งเหลียนตงก็ประกาศตนเป็นจักรพรรดิเจ้า และก่อกบฏต่อวุนก๊ก ตราบใดที่ความทะเยอทะยานยังอยู่ในตัวผู้คนประกายไฟแห่งการกบฏก็จะลุกโชนขึ้นอีกครั้ง เพื่อยุติความโง่เขลาดังกล่าวสุมาอี้นำกองทัพของเขาไปที่เหลียนตงด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกันโจซองผู้ที่หวาดกลัวในอำนาจต่อตระกูลสุมาได้ใช้โอกาสนี้สร้างกองทัพของตนขึ้นมาใหม่ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสังหารผู้ติดตามที่เหลือที่ยังคงภักดีต่อสุมาอี้ เขาจึงนำกองทัพมาที่เมืองหลวงลั่วหยาง เขายกกองทัพมาอย่างรวดเร็วทำให้ผู้ติดตามสุมาอี้ไม่มีเวลาได้จัดทัพ แต่ว่าตระกูลสุมา ก็ไม่ได้ตื่นตระหนกต่อการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วนั้น ผู้ที่ไม่คู่ควรขึ้นปกครองแผ่นดินเช่นโจซองควรจะถูกกำจัดให้สิ้นซาก เริ่มจากเรียกพันธมิตรมารวมตัวและหาโอกาสสังหารผู้ที่ยุยงให้เกิดความวุ่นวาย จางชุนหวงสุมาสูสุมาเจียว ก้าวเข้าสู่สนามรบที่ลั่วหยาง มี3ตัวละครนะครับ มีชุนหัวแล้วก็ ซุน เขาเรียกอะไรนะ สุมาเจียว สุมาสูนะครับ มาเล่นคนแม่แล้วกัน อาวุธเป็นสนับมือนะครับติดกรงเล็บ skill เรียบร้อยป่ะ
โมโต้นี่ไอ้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 เย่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  โอ้โอ้โหธนู เออ เฮ้ยเกลียดธนูกูเกลียดธนู โอ้โหโหแล้วกระหน่ำยิงไม่ยั้งเลย ไม่ต้องสาดมากก็ได้สงกรานต์เลยมาแล้ว เออ เออ อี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 เอ้ยเย่ เออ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 ฮ่าฮ่า เออเออเออเอาเลยเอาเลยเอาได้เอ้ยเคลียร์ให้หมดก่อน มาไม่มาวิ่งเองก็ได้วะ เฮ้ย หืม ว้า ปากเสียโอ้
危ないじゃない。
เออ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 ไอ้บ้าเสือ นี่เรา เออ เออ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  เอาเด้ไอ้ สุดยอดใช่ไหม เสืออีกตัวหนึ่งเรียบร้อยไปช่วย คุณ มาสูต่อ ต้องให้ดูแลทุกรอบไอ้พวกนี้ มาแล้วสวปเออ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  เรียบเออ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  เย่ โอเคหมดแล้วนะ
騒ぎを起こした曹操には
ตอนนี้เรา ต้องไปทาง
増援を呼びなさい。
ไหน
一気に攻めるのよ。
อ๋อข้างๆเหรอ ประตูหน้าไม่ยอมเปิดอ่ะ ข้างๆจริงด้วยไปเลย หลบหน่อยจ้า หลบหน่อยจ้า สุดยอดมาแล้วครับ โอ้โหกระโดดสูงตีไม่โดน <laughs> โอ้ย เขินไหม เขินเลย โล่งอ่ะ จงเปิดประตู วิ่งไปไหนก็ไม่รอดหรอกเป้ย เออ เออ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  เออเออเออโอ้เออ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 เย่ เอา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 เออเออเออ แรงโคตร ไม่โดน
どうすればいいんだ。
อย่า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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย ร้องทำไมเลือดไม่ลด โอเค เอ้ยเอ้ยอ้อ เอ้ย มาแล้วจ้า เออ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  เออ มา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  เพียบเพียบอยู่กันเพียบเพียบเอาได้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  ตายซะให้หมด สุดยอดดู skill ดู skill โอ้โห ไงต้องพันขึ้นนะฮิต ไอ โชเดะ โอเคของเพียบ แล้วมันไม่เปิดอ่ะ งั้นฉันอ้อมมันได้แหละอ้อมไกลหน่อยไม่เป็นไร ควบไปเลย ตรงนี้ก็ไม่เปิดเหมือนกันน่ะ ใครเฝ้าประตูอ่ะ เอ็มีกุญแจประตูหรือเปล่ามีโอเค วิ่งเร็วกว่า จะมีคนมาส่งข่าวไม่มีทาง ข้ามศพฉันไปก่อน เอาไม่โดนอี ฮึฮึฮึ เรียบร้อย อย่าอย่าอย่า ไปฆ่าบอสแม่งเลย ใครคือบอสของที่นี่
はこちらに向かっておる
เยอะจัง
玉座の間も危うくなろうな。
ฮือ เย่ โอเค จะเข้าได้ไหมเนี่ยทางนี้ก็ปิดทางนู้นก็ปิด โอ้โหอยู่ตรงนู้นอีกมึงเอ้ยคนมาส่งข่าว ใครจะไปทันวะน่ะ รอด้วยเฮ้ยทวงมันไว้ก่อน รอเดี๋ยวหนึ่งเราไป เราไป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  เราไปเราไปเราไป เพื่อไม่ทัน โอ้โห เอ๊ะหรือมีคนจัดการไปแล้ว เป็นไปได้ ใช่ไหม เดี๋ยวสองตัวเฮ้ยสองคนนั้น
あなたは曹操とは違う聞き分けのいい。さあ、こちらにいらっしゃい。
อยู่ไหนอ่ะ
悩んでたけど吹っ切れた。
เออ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 
改めてよろしくな。
เออเออ ไอ้ได้พวกมันแล้ว
ไม่สนแล้วเว้ย
よくぞのままであと少し。
เออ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 
このまま曹操を。
เออ เออเอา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  มา อะไรวะชื่ออะไรนะโจ โอ้ โฮโซโตโน ทำไมชื่อเหมือนโจโฉเลยวะ
逃げるなら今のうち。
ไม่รู้หรอกหนีไปไหนก็ไม่รอด เปิดประตู เปิดเดี๋ยวนี้ ไม่เปิด ใช่ไหม
騒ぎの首謀者が逃げ出すだなんて
โอเค มาเรามา
中途半端もこれで邪魔者たちを始末できたわ。さあ、
โกยนับ คิดหรือว่าจะรอดอ่ะเฮ้ย
進軍の時間よ。
พันๆแล้วเว้ยฆ่าคน ระดับง่ายก็งี้แหละ แต่ก็สะใจดี
私が真の三国無双
ดีกว่าต้องมานั่งตีรอมันกัน
らしいわね。
จะไปไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเหรอ
いいの？
ฮึ นี่กระชาก
必死にあがくのね。
เออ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 
早く終わ
ไอ้ ใหญ่ใหญ่ ยา ตายตะพ่นใหญ่พ่นใหญ่ ข้าขอสาปแช่งเจ้าตระกูลสุมา ข้าจะไม่ยอมให้เผด็จการอย่างเจ้ามากดขี่
旦那様に報告差し上げない。
ข้าจำเป็นต้องรายงานเรื่องนี้ให้สามีทราบไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน
いてもいなくても世話。
จากนี้คงจะลำบากแน่ จบเพียงเท่านี้ครับ9 นาที <laughs> ไวเกิน งั้นขอจบเพียงเท่านี้ครับยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเจอกันในพันหน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย